สวัสดีค่ะ ใน EP นี้จะพาเพื่อนๆไปพบกับสัตว์น้ำที่หลายคนอาจตื่นเต้นหรือหวาดกลัวกับสัตว์กินเนื้อที่ดุร้าย ไม่มีใครอยากเจอหรืออยากเข้าใกล้ แต่ไม่ใช่กับสนามกอล์ฟคาบรูกอล์ฟคลับในเมืองบริสเบน ออสเตรเลียแห่งนี้แน่นอนค่ะ สนามกอล์ฟแห่งนี้มีทะเลสาบติดสนามกอล์ฟที่มีความลึกถึง 14 เมตรทีเดียวค่ะ กินพื้นที่ประมาณ 87.5 ไร่ มีชื่อเสียงและเป็นที่ร่ำลือกับใครต่อใครเรื่องหลุมที่ 14 ซึ่งติดกับทะเลสาบและมีสัตว์ดุร้ายจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในนั้น และสัตว์ร้ายที่พูดถึงนั้นก็คือเจ้าฉลามหัวบาตรนั่นเองค่ะ เจ้าฉลามหัวบาตรคือฉลามที่อันตรายที่สุดในโลก ชอบโจมตีผู้คนบ่อยครั้ง ทั้งยังปรับตัวให้เข้ากับน้ำจืดและพื้นที่น้ำตื้นได้ไม่ยาก ซึ่งมีการพบฉลามในทะเลสาบนี้ตั้งแต่ปียุค 90 แต่ก็ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดค่ะว่ามีฉลามอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ได้อย่างไร คาดกันว่ามันพลัดหลงมาจากทะเลในช่วงน้ำท่วมครั้งใหญ่ในบริสเบนเมื่อปลายปีทศวรรษ 90 จากนั้นพวกมันก็ขยายพันธุ์ออกลูกออกหลานจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งคาดว่ามีฉลามหลายสิบตัวที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ค่ะ พื้นที่ที่พบฉลามหัวบาตรเหล่านี้ห่างไกลจากทะเลมาก เช่น แม่น้ำอเมซอน ซึ่งอยู่ห่างไกลจากทะเลถึง 1,000 กิโลเมตร ยังมีแม่น้ำมิสซิสซิปปี แม่น้ำไทกริส แม่น้ำแยงซี หรือในประเทศไทยเราเองก็ยังมีการค้นพบในแม่น้ำโขง แม่น้ำกลอง หรือแม่น้ำสารวิน ส่วนการค้นพบฉลามหัวบาตรที่อยู่ห่างจากทะเลมากที่สุด นั่นก็คือแม่น้ำอเมซอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ หรือกด Subscribe พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ